ก็คือตอนแรกจริงๆอะดูไว้หลายที่มาก3ที่แล้วทีเนี้ย ก็เข้ามาของมาหาที่นี่ drornclinic เพราะว่า ดูโปรไฟล์แล้วก็คือดูหลายๆอย่างได้คุยกับคุณหมอก็คือรู้สึกมั่นใจเลยก็เลยเลือกทำกับที่นี่ค่ะ ผมบางเนื่องจากป่วยแล้วผมมันร่วงแล้วก็ไม่ขึ้นเลยอะค่ะแล้วผมบาง มาก ก็เลยเลือกที่จะทำ เป็นการผ่าตัดปลูกผมย้ายรากสิวค่ะ ระหว่างทำไม่รู้สึกเลยเลยค่ะ ไม่ได้กังวลเลยด้วยเพราะผ่อนคลายมากคุณหมอกับทีมงานคือได้คุยกัน คุยให้เรารู้สึกแบบว่าผ่อนคลายแล้วก็ให้เรามั่นใจอะค่ะ หลังทำก็ สบายมากก็นอนไม่ได้รู้สึกว่าเจ็บหรืออะไรเลยนะคะก็แค่ตึงๆนิดหน่อยแต่คือมันเป็นอะไรที่โอเคมากไม่ได้เจ็บเลยอะค่ะไม่ได้เจ็บอย่างที่เราคาดหวังไว้เลยแบบไม่ได้คิดว่าจะเจ็บขนาดนั้นแล้วมันก็ไม่เจ็บจริงๆยังไงก็ถ้าใครมีปัญหาเรื่องเส้นผมนะคะผมล้านผมบางผมร่วงยังไงเข้ามาปรึกษาได้รักษาหน้ากันที่นี่ก็ได้นะคะที่นี่ drornclinic ค่ะ ได้คุณหมอกับทีมงานพนักงานทุกคนบริการกันเองมากค่ะ